เห็นไหมวัตถุประสงค์ของการมาก็ต่างกัน บางท่านก็ต้องการศึกษาธรรมะ บางท่านก็อยากมาช่วยคนที่นี่ บางท่านก็อยากจะมา เอาของดีๆมาให้ บางท่านก็อยากจะมาทำบุญ บางท่านก็อยากได้มรรคผลนิพพาน บางท่านก็ไม่รู้มาทำไมก็มี ก็ดีหมด วันหนึ่งหน้าที่ของอาตมาคือทำความเข้าใจให้มากขึ้น สร้างศรัทธาที่ยังไม่มีให้ศรัทธามากขึ้น ทำความเข้าใจ ในสิ่งที่พวกท่านยังไม่เข้าใจให้มากขึ้น แล้ววันหนึ่งพวกท่านก็จะเข้าใจว่าทำไมคนมาอยู่ที่นี่ มีทั้งหมอทั้งวิศวะทั้งแอร์โฮสเตส มีทั้งคนจน มีทั้งคนรวย มีทั้งคนแก่ มีทั้งคนหนุ่มปันปนกันหมดเพราะว่า เขาเริ่มเข้าใจว่าเขาเกิดมาแล้วเขาต้องเจ็บเขาต้อง เขาต้องแก่เขาต้องป่วยแล้วเขาต้องตาย แล้วมันไม่ใช่ตายเฉยๆแล้วมันเกิดใหม่เขาไม่อยากเกิด ที่นี่เลยสอนให้ผู้คนได้เข้าใจธรรมชาติว่าทำยังไงถึงจะไม่เกิด พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอริยสัจสี่ถ้าพวกท่านเข้าใจอริยสัจสี่เข้าใจทุกข์ว่าเป็นอาการเกิดจากความไปยึดมั่นถือมั่นรูปคือร่างกาย ความคิดอารมณ์ความรู้สึกคือจิต มีแค่รูปกับ มีแค่ร่างกายกับจิตมีแค่นี้เอง แล้วก็มีธรรมชาติรู้ก็คือวิญญาณที่มันรู้เนี่ยมันไม่มีอารมณ์ไม่มีภาพไม่มีเรื่องราวมันจะมีก็แต่เมื่อมีมีมีเจตสิกก็คือมีอะไร เวทนามีสัญญามีสังขาร วิญญาณมันจะมันมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันเกิดการกระทบเมื่อไหร่ที่กระทบมันก็จะปรุงแต่งเมื่อปรุงแต่งก็มีสุขมีทุกข์มีดีมีชั่ว ธรรมชาติมีอยู่แค่นี้